จะมาแนะนำถึงเรื่องของ การทำงานวิจัยนะครับ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จำเป็นจะต้องทำนะครับ อย่างตัวอย่างที่ผมเปิดมาให้ดูเนี้ก็คือเป็นเว็บของ PubMed นะครับ วิชานี้ก็จะเรียนเรื่องของการทำงานวิจัยโดยทั่วไปนะครับ ว่าเราจะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการหางานวิจัย เรื่องของการใช้งานวิจัยมาเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็การค้นคว้าหาความรู้ตลอดจนเรารู้ รูปแบบที่เขาใช้ในการเขียนดูสิครับว่าเราสามารถที่จะเขียนงานอย่างเขาได้ไหมนะครับ จากตัวอย่างผมใช้คำว่า search ค้นหาคำว่า effectiveness of interventions to reduce loneliness นะครับ นี่คือเราจะดูวิธีการป้องกันนะครับ หรือเพื่อจะให้จำนวนของคนที่เหงาเนี่ยลดลงได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยทำได้ยังไงนะครับ คือเขาเป็นอยู่แล้วแหละนะครับ เราจะทำ intervention มันไม่ใช่เกิดขึ้น ก่อนหน้านั้นนะครับ intervention เนี่ยเหมือนกับ หลังจากที่มันมีสภาวะความเหงามันเยอะนะครับ แล้วเราจำเป็นจะต้องให้มันลดลงเนี่ยครับทำยังไงนะครับ intervention นะครับเข้าไปแทรกแซงทำให้มันลดลงได้ยังไงบ้าง แต่ถ้าเป็น prevention คือการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ คราวนี้มาดูในหัวข้อ ตัวอย่างเช่นนะครับ พอค้นหาปุ๊บ มันก็จะมีงานวิจัยเต็มไปหมดเลยขึ้นมาให้นะครับ เราก็จะได้เรียนรู้ว่าไอ้งานวิจัยที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีใครทำเรื่องนี้บ้างนะครับทำในลักษณะไหนอยู่ใน area ของการค้นคว้าหรือการทำงานยังไงบ้างนะครับ แล้วเข้าไปดูได้นะครับผม